เพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาของเกมสยองขวัญในตำนานอย่าง Silent Hill สอง ในวันนี้ผม Raccoon Broadcast ก็อยากจะพาเพื่อนๆทุกคนหวนคืนสู่เมือง Silent Hill กันอีกครั้ง เพื่อให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจและคุ้นเคยกับสิ่งเหนือธรรมชาติในเมืองต้องสาปแห่งนี้ โดยจะเริ่มตั้งแต่การก่อตั้งเมือง การเข้ามามีส่วนพัวพันของลัทธิ The Order รวมไปจนถึงมิติ The Other World และเรื่องราวความสยองขวัญทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในเมืองแห่งนี้และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ขอให้เพื่อนๆสำรวจจิตใจของตัวเองให้พร้อม และอย่าให้อะไรหรือสิ่งใดมาพาคุณไปจากโลกแห่งความเป็นจริงได้ ยินดีต้อนรับสู่ Silent Hill Silent Hill คือเมืองเล็กๆบนหุบเขาที่เงียบสงบ เดิมทีแล้วดินแดนแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชนพื้นเมืองอเมริกัน ซึ่งว่ากันว่าพวกเขามีการทำพิธีกรรมต่างๆ และพวกเขาก็มองว่าดินแดนแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของเหล่าดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนที่มีพลังอำนาจลึกลับ ซึ่งพวกเขาก็ได้ตั้งชื่อให้กับดินแดนแห่งนี้ว่า The Place of Silent Spirits ที่แปลเป็นไทยว่าที่สถิตของดวงวิญญาณที่เงียบสงัด ซึ่งคำว่าวิญญาณนี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะแค่เพียงวิญญาณของผู้คนเท่านั้น แต่ยังหมายถึงเหล่าดวงวิญญาณของผืนป่า ลำธาร ก้อนหิน และทุกๆสรรพสิ่งที่ตั้งอยู่ในดินแดนแห่งนี้ เมือง Silent Hill นั้นถูกโอบล้อมด้วยภูเขาและผืนป่า และมีทะเลสาบขนาดใหญ่อย่างทะเลสาบโทลูกาตั้งอยู่ใจกลางเมือง และด้วยความสงบของเมืองแห่งนี้ก็ส่งผลให้ในภายหลังเนี่ยสถานที่เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นป่า หุบเขา ทะเลสาบ ก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมาพักผ่อนเป็นอย่างมากเลยแหละครับในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันหกร้อย ชาวอังกฤษได้เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานในอเมริกา พวกเขาสร้างอาณานิคมต่างๆไปทั่วแถบอเมริกาเหนือ ซึ่งก็รวมไปถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วย ชาวอังกฤษได้ทำการต่อสู้กับชนพื้นเมือง จนเกิดการนองเลือดไปทั่วแผ่นดิน และขับไล่ชนพื้นเมืองที่เหลือรอด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเด็กกับคนแก่ให้ออกไปจากดินแดนแห่งนี้ หลังจากที่ยึดดินแดนมาได้ ชาวอังกฤษก็ได้สร้างอาณานิคมของพวกตนเองขึ้นมาพวกเขาสามารถเพิ่มประชากรภายในเมืองจาก สามสิบ คนเป็น หนึ่งร้อย คนได้ภายในเวลาไม่กี่ปี ส่งผลให้โบสถ์คริสต์แห่งแรกถูกสร้างขึ้น โดยมีชื่อเรียกว่า Balkan Church ถูกสร้างขึ้นโดยชายชาวอเมริกันนามว่าเอ็ดวิน บรอนช์ ซึ่งในภายหลังชื่อของเขาก็ได้ถูกจารึกลงในพิพิธภัณฑ์ Silent Hill Historical Society ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเมืองแห่งนี้ด้วยปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง นครแห่งนี้ได้ขยายใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ประชากรก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปได้ด้วยดี แต่ทว่าสิ่งที่ก่อกวนใจชาวเมืองก็ได้ก่อตัวขึ้น มันไม่ใช่ปัญหาด้านความแออัดนะครับ หากแต่เป็นเรื่องของเวทมนต์และความเชื่อทางศาสนา ซึ่งนั่นก็คือลัทธิ The Order พวกเขามีความเชื่อที่แตกต่างไปจากคริสตจักร และถูกมองว่าเป็นลัทธินอกรีตที่พยายามจะใช้เวทมนต์ชั่วร้ายทำลายดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ซึ่งแท้จริงแล้วในเวลานั้น The Order ก็เป็นแค่เพียงกลุ่มลัทธิผู้บริสุทธิ์ที่เดินทางด้วยศรัทธาไปตามแต่ละเมืองเพียงเท่านั้น ไม่ใช่ลัทธิที่ชั่วร้ายเหมือนในปัจจุบัน แน่นอนว่าเรื่องความเชื่อเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ พอมีคนที่เริ่มเห็นต่างไปจากความเชื่อแบบเดิมๆ ความขัดแย้งก็ได้ก่อตัวขึ้นบนดินแดนแห่งนี้ จนในที่สุดค่ำคืนแห่งการล่าแม่มดก็ได้เกิดขึ้น ผู้หญิงเกือบทั้งหมดภายในเมืองถูกสงสัยว่าเป็นแม่มด และนักบุญสาวนามว่าเจนนิเฟอร์แคโรสมาชิกของ The Order ก็ได้เป็นเหยื่อคนแรกที่ถูกสังหารลงในค่ำคืนนั้น ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ผู้คนก็ต่างรู้ว่าเรื่องเวทมนต์ชั่วร้ายต่างๆ เป็นเพียงเรื่องที่ถูกกุขึ้นมาเพื่อป้ายบาปให้กับลัทธิ The Order ผู้คนภายในเมืองก็ได้มองว่าเจนนิเฟอร์แคโรนั้นเป็นนักบุญ และได้สร้างหลุมฝังศพให้กับเธอ เพื่อเป็นอนุสาวรีย์ที่สวนสาธารณะโรสวอเตอร์พาร์คใกล้กับทะเลสาบโทลูกา โดยจารึกข้อความเอาไว้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่จะไม่มีวันถูกลืมเลือน ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เกิดโรคระบาดร้ายแรงแพร่กระจายไปทั่วอาณานิคม ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตภายในเมืองเป็นจำนวนมาก ซึ่งมันเป็นโรคระบาดที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ แม้แต่แพทย์ที่เก่งมากที่สุดในประเทศเนี่ยก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันคือโรคอะไร ผู้คนเริ่มแสดงอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ จากนั้นก็หลับไปเฉยๆ และจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ชาวเมืองบางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นคำสาปที่เจนนิเฟอร์แคโรมอบเอาไว้ให้กับชาวเมือง จนทำให้ผู้อาศัยส่วนใหญ่ต้องอพยพหนีออกจากเมือง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับ โรคร้ายนี้เนี่ยก็ได้หายไปแบบเฉยๆเลย แล้วเมืองเนี่ยก็กลับสู่สภาวะปกติ ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อย ชาวเมืองก็ได้สถาปนาเมืองแห่งนี้ครั้งใหญ่ จนเมืองแห่งนี้ได้กลายเป็นนิคมทัณฑสถาน เรือนจำ Silent Hill ถูกสร้างขึ้นบนเกาะเล็กๆ บนทะเลสาบโทลูกา โรงพยาบาลบรูคเฮเวนก็ได้ถูกสร้างขึ้นในเมือง เพื่อรองรับโรคระบาดอีกระลอกที่มาพร้อมกับผู้อพยพ และช่วงเวลานี้ก็เป็นครั้งแรกที่นิคมแห่งนี้ได้ถูกตั้งชื่อเมืองอย่างเป็นทางการ ซึ่งชื่อนั้นก็คือ Silent Hill ประชากรในเมืองเริ่มมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เนื่องจาก Silent Hill นั้นเป็นเมืองที่มีความสงบสูงมาก ธรรมชาติและความเงียบ จึงเป็นที่ดึงดูดให้ผู้คนอยากเข้ามาอาศัยที่เมืองแห่งนี้ นอกจากประชาชนส่วนใหญ่ที่อยากจะย้ายเข้ามาอาศัยที่เมือง Silent Hill แล้ว ธุรกิจต่างๆ ก็ยังอยากเข้ามาลงทุนกับสถานที่แห่งนี้ด้วยเช่นกัน ส่งผลให้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก บริษัท Glass Pico and Iron Company ก็ได้เข้ามาทำการลงทุนธุรกิจของตนเองใน Silent Hill โดยการจัดตั้งบริษัทและเหมืองถ่านหิน และนำคนเหมืองจำนวนมากเข้ามาทำงานภายในเมืองแห่งนี้ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เรือนจำ Silent Hill ก็ได้ถูกปิดลงอย่างถาวร เนื่องจากปัญหาทางโครงสร้าง ทำให้อุโมงค์ใต้ดินของเรือนจำพังทลายลงมา ฆ่าชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หก นาย และนักโทษอีก สองคน ส่งผลให้นักโทษที่เหลืออยู่ถูกย้ายไปยังเรือนจำบลามส์ครันที่ ซึ่งเป็นเมืองเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับ Silent Hill ปี หนึ่งพันแแปดร้อยห้าสิบ มีการค้นพบแหล่งถ่านหินใต้เมืองแห่งใหม่ ซึ่งก็นำไปสู่การเปิดเหมืองถ่านหินวิลส์ขึ้นที่เมืองแชปเพิร์สเกลน เมืองพี่น้องของ Silent Hill ที่ตั้งอยู่ข้างทะเลสาบโทลูกาเช่นกัน ส่งผลให้นักลงทุนเกิดความสนใจในดินแดนแห่งนี้ ทำให้เมือง Silent Hill ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองทัณฑสถาน เข้าสู่ยุคแห่งความรุ่งเรืองแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในปีเดียวกันนี้เอง ได้มีการบ่งชี้ว่าลัทธิ The Order ได้ถูกก่อตั้งขึ้นอีกครั้ง จากลัทธิผู้บริสุทธิ์ที่เดินทางด้วยศรัทธา แต่ตอนนี้เมื่อยุคสมัยและวิถีความเชื่อได้ถูกเปลี่ยนแปลงไป วิถีทางศาสนาอันบริสุทธิ์ของพวกเขาก็เริ่มมืดมนลง The Order เชื่อว่าพวกเขาเป็นศาสนาที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว และศาสนาอื่นๆทั้งหมดบนโลกล้วนเป็นคำสอนที่หลอกลวง นอกจากนี้พวกเขายังมีพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เป็นของตนเอง ซึ่งอ้างว่ามันเป็นพระวจนะของพระเจ้า The Order เชื่อว่าคัมภีร์เหล่านี้เป็นความจริง และได้รับการดลใจจากสวรรค์ ซึ่งไม่มีใครทราบได้นะครับว่าพระคัมภีร์เล่มนี้ใครเป็นผู้เขียนและเขียนเพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ ประชาชนที่ไม่ศรัทธาต่อคำสอนของ The Order ต่างได้รับจดหมายเตือนถึงภัยร้ายที่อาจเกิดขึ้นต่อครอบครัวของพวกเขา เนื่องจาก The Order นั้นอ้างว่าพวกเขาสามารถติดต่อกับพระผู้เป็นเจ้า และสามารถใช้พลังลึกลับเก่าแก่ของดินแดนแห่งนี้ได้ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เมืองแชปเพิร์สเกลนได้ถูกก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการโดยสี่ตระกูล ได้แก่ไอแซค แชปเพิร์ด อีดิธ ฮอลโลเวย์ คอร์เนเลียส ฟิช และเมสัน บาร์ตเลต ทั้งสี่ตระกูลนี้เป็นสมาชิกของลัทธิ The Order ที่แยกตัวออกมาจาก Silent Hill เนื่องจากบางความเชื่อของพวกเขาก็ไม่ได้สอดคล้องกับ The Order ไปเสียหมด อาจเรียกได้ว่าพวกเขากลายเป็นนิกายใหม่ที่ย่อยมาจาก The Order ก็ว่าได้ ทั้งสี่ตระกูลนี้ได้ทำข้อตกลงกับพระเจ้าของพวกเขา โดยการที่จะนำลูกหนึ่งคนจากแต่ละครอบครัวทั้งสี่มาเป็นเครื่องสังเวยให้กับเทพเจ้าในทุกๆ ห้าสิบ ปี เพื่อเป็นการเอาใจแก่พระเจ้า และให้แชปเพิร์สเกลนรอดพ้นจากความชั่วร้ายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นใน Silent Hill ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด สงครามกลางเมืองในอเมริกาก็ได้อุบัติขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภายในเมือง Silent Hill เรือนจำแห่งใหม่ถูกสร้างขึ้นใกล้กับทะเลสาบโทลูกา ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นค่ายกักขังเฉลยศึก และเมื่อสงครามสิ้นสุดลง สถานที่แห่งนี้ก็ได้ถูกดัดแปลงเป็นทัณฑสถานอย่างเป็นทางการ โดยใช้ชื่อว่าเรือนจำโทลูกาปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ได้มีเหตุการณ์ปริศนาที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้เกิดขึ้นในเมือง Silent Hill อีกครั้ง ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่จู่ๆผู้คนภายในเมืองกลับค่อยๆเริ่มหายตัวไปอย่างปริศนา ไม่มีแม้กระทั่งหลักฐานหรือร่องรอยใดๆให้สามารถติดตามได้เลย เหตุการณ์เหล่านี้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง ส่งผลให้อนาคตของเมือง Silent Hill ที่กำลังจะเจริญรุ่งเรืองนั้นดูไม่ค่อยจะสดใสนักปี หนึ่งพัน เก้าร้อย การฟื้นฟูเมืองครั้งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง โดยการเปลี่ยนแปลงเมือง Silent Hill ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ ถึงแม้จะมีอดีตที่เลวร้าย และสถานการณ์บางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่สถานที่แห่งนี้ก็ยังคงเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการชื่นชมธรรมชาติที่สวยงาม ทะเลสาบโทลูกากลายเป็นแลนด์มาร์คของเมืองที่นักท่องเที่ยวต่างให้ความสนใจ มีทริปเดินป่า มีการสร้างสวนสาธารณะ มีพื้นที่ปิกนิกสำหรับทุกครอบครัว และทัวร์ต่างๆอีกมากมาย ซึ่งนั่นก็รวมไปจนถึงการนั่งเรือชมทะเลสาบด้วย ในขณะเดียวกัน The Order ก็ได้ครอบครอง Silent Hill โดยสมบูรณ์ ชาวเมืองที่เคยต่อต้านพวกเขา ก็ต้องยอมจำนนต่อคำสอนของ The Order ในที่สุด ทำให้ชาวเมืองส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องอดีตของเมืองแห่งนี้ เพราะพวกเขามองว่ามันเป็นยุคสมัยที่มืดมนสำหรับพวกเขา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นักขุดเหมืองของบริษัท Gillespie Coal and Iron Company ได้ค้นพบสัญลักษณ์ปริศนาที่แกะสลักเอาไว้บนผนังของถ้ำ พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของพวกแม่มดและเวทมนต์ที่ชั่วร้ายในอดีต ก่อนที่จู่ๆหมอกสีขาวปริศนาก็ได้ปรากฏขึ้น ส่งผลให้นักขุดเหมืองหลายคนหายตัวไปอย่างปริศนา ผู้คนที่รอดกลับออกมาได้ก็ได้อ้างว่า พวกเขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดปรากฏขึ้นภายในถ้ำ โดยเหตุนี้เหมืองจึงถูกปิดตัวลง และทางบริษัทก็ได้ปิดผนึกทางเข้าเหมืองแห่งนี้ โดยแจ้งว่ามันเป็นเหตุผลด้านความปลอดภัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เมือง Silent Hill ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวสูงเป็นประวัติการณ์ ชาวเมืองเริ่มมีความหวังว่าเศรษฐกิจของเมืองจะค่อยๆเจริญเติบโตตามไปด้วย แต่แล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง เมื่อเรือทัวร์ทะเลสาบโทลูก้าลำแรกที่มีชื่อว่า The Little Polonaise ได้หายไปอย่างลึกลับ ในขณะที่กำลังพานักท่องเที่ยวชื่นชมความงดงามของทะเลสาบ นักท่องเที่ยวทั้ง สิบสี่ ชีวิตได้หายสาบสูญไปอย่างไม่ทราบชะตากรรม การสืบสวนทั้งหมดสรุปเหตุการณ์นี้ง่ายๆว่าเรือนั้นจมลงสู่ก้นทะเลสาบ ถึงแม้จะมีการออกค้นหาอย่างละเอียด แต่ก็ไม่มีใครค้นพบชิ้นส่วนของเรือ หรือศพของนักท่องเที่ยวเลยแม้แต่ชิ้นเดียวจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ได้ส่งผลให้ธุรกิจนั่งเรือรอบทะเลสาบต้องหยุดชะงักลงจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า การเดินเรือก็ได้เปิดให้บริการอีกครั้ง และก็เกิดอุบัติเหตุทางเรือซ้ำรอยเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้มันส่งผลเสียกับชื่อเสียงของเมือง Silent Hill เป็นอย่างมาก ความนิยมในการมาเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้ลดลงอย่างน่าใจหาย ผู้อาศัยจำนวนมากเริ่มทยอยย้ายออกจากเมือง เพราะพวกเขาเชื่อว่าดินแดนแห่งนี้คือดินแดนแห่งความตาย แต่ถึงแม้ว่าชื่อเสียงของ Silent Hill จะย่ำแย่ลงอย่างมากกับเหตุการณ์อันเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด Silent Hill ก็ยังเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวพากันมาพักผ่อน และท่องเที่ยวกันอยู่อย่างไม่ขาดสาย โรงแรม Riverside รีสอร์ท และสวนสนุกก็ได้ถูกสร้างขึ้น มีการจัดตั้งโรงเรียน สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า และเรือนจำโทลูกา ก็ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ Silent Hill Historical Society และก็เปิดบริการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชื่นชมเช่นกัน แต่ถึงกระนั้น นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เลือกเดินทางมายังเมืองแห่งนี้ ส่วนมากก็จะมาเพื่อจบชีวิตของตนเองภายในโรงแรม หรือไม่พวกเขาก็จะหายสาบสูญไปอย่างปริศนา และไม่พบร่องรอยของพวกเขาอีกเลย ในปัจจุบันนี้เมือง Silent Hill นั้นยังคงเป็นเมืองปกติ เอาจริงๆจะบอกว่าปกติก็ไม่ได้นะ เพราะมันมีแต่เหตุการณ์แปลกๆ ที่มีผู้คนอาศัยและมาท่องเที่ยวตามปกติอยู่ ผู้คนก็ยังใช้ชีวิตอยู่กันอย่างสงบสุข ไม่ได้เป็นเมืองที่มีหมอกสีขาวทึบตลอดเวลา หรือโลกสนิมที่มีปีศาจแบบที่เราเข้าใจกัน โดยโลกหมอกขาวกับโลกสนิมภายในเกมที่เราได้เห็นกันมาตลอดเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัดนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไร และผู้คนถูกดึงดูดสู่มิติแห่งนี้ได้อย่างไร บางก็ว่ามิติแห่งนี้เกิดขึ้นมาจากเวทมนต์และพลังลึกลับของดินแดนแห่งนี้ บางก็ว่ามันเกิดขึ้นเพราะบาปในจิตใจของมนุษย์ ยิ่งในปัจจุบันนี้ยิ่งมีการตีความไปไกลกว่านั้นอีกครับ ว่ามันอาจเป็นเพียงแค่อาการทางจิตที่อาจเกิดขึ้นในผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้า อย่าง The Silent Hill Phenomenon ที่ถูกกล่าวขึ้นในภาค The Short Message ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นในส่วนต่อไปตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประวัติเมือง Silent Hill แล้วนะครับ แต่จะเป็นการพาเพื่อนๆมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโลกหมอกขาวและโลกสนิมภายในเกมกัน โดยจะอ้างอิงจากข้อมูล Official ที่ทางโคนามิและทีม Silent เคยออกมาพูดถึงกัน จากข้อมูลในหนังสือ Silent Hill Official Guidebook และ Book of Lost Memories ที่ตีพิมพ์โดยโคนามิก็ได้ให้ข้อมูลกับเราว่า โลกหมอกขาวนั้นมีชื่อเรียกว่า The Right Side ส่วนโลกสนิมนั้นจะเรียกว่า The Reverse Side โดยทั้งสองโลกนี้จะเปรียบเสมือนโลกแห่งความฝัน หมอกที่หนาทึบและความมืดมิดที่ปกคลุมไปทั่วพื้นที่ของทั้งสองโลกนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เส้นแบ่งระหว่างความฝันและความเป็นจริงพร่ามัวลงทำให้ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่า พวกเขาเข้ามายังสถานที่นี้ได้อย่างไร และสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้น สิ่งไหนคือความจริง และสิ่งไหนคือความฝันกันแน่ การสลับไปมาระหว่างโลกหมอกขาวและโลกสนิม จะเปรียบเสมือนวงจรการนอนหลับแบบ Rapid Eye Movement Sleep และ Non-Rapid Eye Movement Sleep ซึ่งถ้าให้อธิบายง่ายๆ ก็คือการที่เรานอนหลับแบบสลึมสลือ ไปสู่การหลับลึกและเข้าสู่ความฝันในแต่ละคืนนั่นเอง โดยผมจะขอเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้กันแล้วกันครับ วงจรการนอนหลับของคนเราเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ระยะ คือ Light Sleep ช่วงหลับแบบสลึมสลือ Deep Sleep ช่วงหลับลึก และ อาร์ อี เอ็ม Sleep ช่วงเวลาแห่งความฝัน ช่วง Light Sleep เนี่ยจะเปรียบเสมือนโลกหมอกขาว ที่ถึงแม้เราจะหลับไปแล้ว แต่เราก็ยังรู้สึกตัว สติของเราเนี่ยยังคงชัดเจนว่าสิ่งไหนคืออะไร เสมือนกับโลกหมอกขาวที่ยังมีความสว่างให้เราได้มองเห็น แต่ก็มีความสลึมสลือที่บดบังสติของเราเหมือนกับม่านหมอกที่บดบังทัศนวิสัย ช่วง Deep Sleep จะเปรียบเสมือนโลกหมอกขาวในเวอร์ชั่นที่มืดสนิท การรับรู้ของเราจะแทบไม่รู้ตัวแล้ว เนื่องจากการหายใจและการเต้นของหัวใจจะช้าลง การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อจะหยุดลงอย่างสมบูรณ์ เพื่อเตรียมการไปสู่การหลับระยะที่ สาม ที่เรียกว่า อาร์ อี เอ็ม Sleep หรือช่วงเวลาแห่งความฝันที่จะเปรียบเสมือนกับโลกสนิม ที่เราจะไม่สามารถแยกแยะได้แล้วว่า เรื่องไหนคือความจริง เรื่องไหนคือความฝันกันแน่ ในระหว่างสภาวะนี้ องค์ประกอบต่างๆของโลกจะสะท้อนมาจากจิตใต้สำนึกของแต่ละคน ความดิบเถื่อน ความโหดร้าย จะขึ้นอยู่กับความสว่างและความมืดมิดในจิตใจของแต่ละคน จิตวิญญาณของคุณบาปหนักขนาดไหน พลังลึกลับของเมืองก็จะบิดเบือนโลกสนิมไปตามนั้น หลายๆสิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ จะสามารถปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ ซึ่งนั่นก็รวมไปจนถึงพวกเหล่าสัตว์ประหลาดต่างๆ ที่จะสะท้อนมาจากอารมณ์เชิงลบ เช่นความรู้สึกผิด ความเกลียดชัง ความกลัว ความกังวล และความเครียด ทำให้แต่ละคนที่เข้าสู่โลกหมอกและโลกสนิมจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป เสมือนกับความฝันที่เราจะฝันไม่เหมือนกันนั่นเอง เมื่อวงจรของความฝันจบลง ร่างกายของเราก็จะกลับมาสู่ช่วง Light Sleep ซึ่งก็จะเปรียบเสมือนการสิ้นสุดของโลกสนิม ก่อนที่เราจะกลับมาสู่โลกหมอกอีกครั้ง วงจรนี้จะหมุนเวียนต่อไปเป็นวัฏจักร การไหลเวียนของเวลาและกฎแห่งฟิสิกส์จะไม่ส่งผลต่อโลกแห่งนี้ เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมภายในเกมเนี่ยเรามักจะพบเจอกับสิ่งกีดขวางแปลกๆ เช่นประตูหลายบานที่ล็อกอยู่ ถนนหลายสายที่พังถล่ม หรือมีสิ่งกีดขวางแบบไม่มีเหตุผล ผมได้ไปฟังทฤษฎีหนึ่งจากช่อง Max The Red มา และมันก็น่าสนใจมากๆ เขาได้บอกว่านั่นเป็นเพราะความฝันของเรานั้นจะเปรียบเสมือนกับภาพยนตร์ที่จะเล่าหรือดำเนินเรื่องเฉพาะสิ่งที่มีความสำคัญเท่านั้น และมักจะไม่เล่าอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องให้มันยืดเยื้อ ยกตัวอย่างว่าคุณดู Iron Man เนี่ยเราก็คงจะไม่ได้อยากรู้ว่าโทนี่สตาร์กเนี่ยกินคลีนไหม นอนหลับกี่โมง อาบน้ำวันละกี่ครั้ง เว้นแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะส่งผลกระทบสำคัญต่อเนื้อเรื่อง การที่ประตูและถนนถูกปิดกั้นในโลกหมอกและโลกสนิม นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าเราไปในทิศทางนั้น เราจะไม่ปล่อยให้ความฝันเป็นไปตามวิถีธรรมชาติของมัน ซึ่งมันอาจบ่งบอกว่าเส้นทางเหล่านั้นเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องในการเดินทาง เพื่อไปยังเป้าหมายสูงสุดของตัวละครเอกภายในเกมก็เป็นได้ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะสื่อได้ว่าการที่เราจะบรรลุเป้าหมายสูงสุด หรือตรัสรู้อะไรบางอย่าง มันก็อาจไม่ได้ได้มาง่ายๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้บางเส้นทางนั้นต้องถูกปิดผนึกเอาไว้ เพื่อให้เราได้เดินทางฝ่าฟันผ่านอุปสรรคต่างๆก่อนก็เป็นได้ และการที่บางประตูจะต้องใช้ไอเทมพิเศษในการเปิดทางเข้าไป ก็เป็นตัวแทนของความสามารถทางสมองของมนุษย์ที่ไม่ยอมรับความจริงกับสิ่งที่ตัวเองเคยก่อเอาไว้ และเมื่อเราสามารถเปิดประตูนั้นได้ ก็เปรียบเสมือนว่าเราได้ยอมรับความจริงนั้น และเดินทางไปสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ในตอนจบเกมได้นั่นเอง ในเกมภาคแรก โลกหมอกและโลกสนิม คือโลกที่สะท้อนมาจากความมืดมนในจิตใจของอเลซา ดังนั้นโลกและสัตว์ประหลาดที่เราได้เผชิญในเกมภาคแรก ล้วนเป็นภาพจากจิตใต้สำนึกของเธอ ส่วนในเกมภาคสอง หลังจากที่อเลซาได้จากไปแล้ว พลังลึกลับของ Silent Hill ก็ต้องการแหล่งพลังงานใหม่ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เมือง Silent Hill เริ่มดึงดูดผู้คนที่มีความมืดมิดในจิตใจเข้ามายังเมืองแห่งนี้ทีมงานเคยบอกเอาไว้นะครับ ว่าพลังของเมือง Silent Hill นั้นไม่ได้เป็นพลังที่ชั่วร้ายตั้งแต่ต้น แต่ทว่ามันเกิดจากการบิดเบือนความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆของ The Order มาหลายศตวรรษนั่นเอง พลังลึกลับดังกล่าวนี้สามารถเกิดขึ้นที่อื่นที่ไม่ใช่เมือง Silent Hill ได้ด้วยนะครับ โดยคุณฮิโรยุกิโอวาคุหนึ่งในผู้เขียนบทให้กับเกม Silent Hill ภาคสองและภาคสามเนี่ยได้เคยออกมาอธิบายเอาไว้ว่า การเปลี่ยนไปสู่อีกโลกหนึ่งที่เกิดขึ้นนอกเมืองนั้น ขึ้นอยู่กับพลังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปตามสถานการณ์นั้นๆ พลังดังกล่าวจะดูดซับและสะท้อนสิ่งที่ผู้คนเก็บเอาไว้ในใจ และจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนคนนั้นมีความเกี่ยวข้องกับเมือง Silent Hill เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นใน Silent Hill สาม ที่คลอเดีย วูฟหนึ่งในสมาชิกของ The Order ได้ออกมาไล่ล่าเฮเธอร์เมสันนอกเมือง Silent Hill หรือใน Silent Hill สี่ The Room ที่ฆาตกรต่อเนื่องอย่างวอลเทอร์ ซัลลิแวน เด็กกำพร้าที่เติบโตในเมือง Silent Hill สามารถสร้างโลกสนิมของเขาขึ้นในเมืองแอชฟิลด์โดยพิธีกรรม Holy Assumption นั่นเอง เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้พาทุกคนไปทำความรู้จักกับประวัติเมือง Silent Hill และโลก Otherworld กันไปแล้ว ต่อมาผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ The Silent Hill Phenomenon หรือปรากฏการณ์ Silent Hill กันสักหน่อยครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยทางโคนามิกำลังสร้างเกม Silent Hill ออกมาหลายต่อหลายภาคเลยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Silent Hill F Silent Hill Town โฟร์ หรือแม้กระทั่ง Silent Hill สอง Remake โดยคุณโมโตอิโอกาโมโตะหัวเรือคนใหม่ของซีรีส์ Silent Hill ได้ออกมาบอกว่าตัวเขาอยากจะ rebrand คำว่า Silent Hill ใหม่ โดยอยากที่จะเปลี่ยนให้ Silent Hill กลายเป็นเกมสยองขวัญทางจิตวิทยาอย่างแท้จริง โดยคุณเจคอบนาวอกหนึ่งในผู้พัฒนา Silent Hill Ascension ที่ได้คะแนนรีวิวต่ำเตี้ยเรียดินเนี่ยนะครับ ก็ได้กล่าวเสริมว่าการที่จะทำให้แฟรนไชส์ Silent Hill เติบโตไปได้มากกว่านี้ได้ เราไม่ควรยึดติดเนื้อเรื่องเอาไว้ที่เมือง Silent Hill เพียงเมืองเดียว โดยเขาเนี่ยได้เปรียบกับ Resident Evil ที่มายึดติดกับเมือง Raccoon City นั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือ Silent Hill ไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นผู้คนนั่นแหละครับ การตีความคำว่า Silent Hill ใหม่นี้ได้เกิดขึ้นให้เราได้ยลโฉมกันไปแล้วในเกม Silent Hill The Short Message ที่ปล่อยออกมาให้เราได้เล่นฟรีกันในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเรื่องราวในภาคนี้เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นที่วิลล่าแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน ซึ่งเป็นการปูทางว่าเหตุการณ์ที่คล้ายกับเหตุการณ์ใน Silent Hill เริ่มปรากฏขึ้นที่อื่นแล้ว โดยตัวเกมพยายามตีความพลังลึกลับนี้ใหม่ ให้กลายเป็นเหมือนกับว่าโลกหมอกและโลกสนิม คืออาการลึกลับที่เกิดขึ้นไปทั่วโลก โดยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนที่มีสภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคง โดยเรียกอาการนี้ว่า The Silent Hill Phenomenon ซึ่งภายในเกมนะครับ เราจะได้พบกับเอกสารฉบับหนึ่งที่อธิบายปรากฏการณ์นี้เอาไว้ว่า ผู้คนส่วนใหญ่ที่มีความเครียดและเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า มักจะเห็นหมอกปริศนาปรากฏขึ้น แม้ในวันนั้นจะเป็นวันที่อากาศแจ่มใสก็ตาม และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นก็จะหมดสติไป โดยอาการนี้ถูกตั้งตามชื่อเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันในเมือง Silent Hill คุณหมอรายหนึ่งได้อธิบายอาการนี้เอาไว้ว่าสำหรับผู้ที่จิตใจไม่มั่นคง หมอกจะเป็นตัวแทนของความไม่แน่นอน และเป็นภาพลวงตาทางประสาทสัมผัส เมื่ออยู่ในสภาวะที่มีความเครียดสูง การมองเห็นของคนคนนั้นอาจเป็นเส้นทางที่มืดมน ราวกับว่าคนคนนั้นได้ท่องไปกับสายหมอกที่หนาทึบ ความไม่แน่นอนทางสังคม หรือความหวาดกลัวเกี่ยวกับอนาคต จะปรากฏขึ้นเป็นม่านหมอก จนทำให้เส้นแบ่งระหว่างภาพลวงตาและความเป็นจริงพร่ามัวลง ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทีมงานตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้คนในยุคสมัยใหม่ ที่มีความเครียดในหน้าที่การงาน มีความเครียดในเรื่องของอนาคต ความเครียดด้านการเรียน หรือความเครียดด้านใดก็ตาม ว่าอย่าละเลยสุขภาพจิตของตัวเอง ยอมรับตามตรงนะครับว่าผมแอบชอบการตีความอันนี้เหมือนกันนะ มันดูเป็น Silent Hill ที่เข้ากับยุคสมัยใหม่มากๆ และผมก็อยากให้ทุกคนลองไปสัมผัสเกมภาคนี้กัน และถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามตัดความเป็นไสยศาสตร์หรือเวทมนต์ลึกลับออกไปแล้ว แต่ทีมงานก็ยังแอบใส่ lore เกี่ยวกับแม่มดเข้ามาภายในเกมภาคนี้อยู่ดี ราวกับว่าณสถานที่แห่งนี้ก็มีพลังลึกลับจนเกิดโลกหมอกหรือโลกสนิมขึ้นมานั่นเอง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่โคนามิพยายามจะตีความคำว่า Silent Hill ใหม่ ให้กลายเป็นอาการทางจิต ซึ่งพวกเขาเคยทำกันไปแล้วหนึ่งครั้งในภาค reboot อย่าง Silent Hill Shattered Memories ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นภาคที่โคตรเทพ ซึ่งผมก็เคยทำสรุปเนื้อเรื่องภาคนี้เอาไว้คู่กับภาค พี ที แล้วนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็กดเข้าไปฟังกันได้ และในอนาคตอันใกล้นี้ก็ดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นโลกหมอกที่ไม่ได้เกิดขึ้นใน Silent Hill อีกครั้งใน Silent Hill F เกมภาคใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับ โดยทีมงานก็ได้ยืนยันแล้วว่าเหตุการณ์ในเกมภาคนี้จะย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ณ ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทีมงานเนี่ยตั้งใจอยากจะให้ผู้คนสลัดภาพจำเมือง Silent Hill แบบเดิมๆ ที่เป็นเมืองหมอกสนิมเขลอะออกไป และแทนที่ด้วยโลกทัศน์ที่สวยงามของชนบทอันห่างไกลในประเทศญี่ปุ่น แต่ทว่าด้วยความสวยงามนั้นจะยังมีความสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ โดยจะยังมุ่งเน้นไปที่ความลึกลับ ความสยองขวัญทางจิตวิทยา และเรื่องราวเหนือธรรมชาติของ Silent Hill เช่นเดิม เพื่อคงแก่นหลักของเกมที่เคยมอบประสบการณ์ความสยองขวัญให้กับเหล่าแฟนเกมมาอย่างยาวนานต่อไป ซึ่งผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยก็คงต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าการตีความใหม่ของคำว่า Silent Hill มันจะ work มากน้อยแค่ไหน และมันจะสู้กับของเดิมที่ทีม Silent เคยทำเอาไว้ได้หรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันครับ และเพื่อนๆล่ะครับ ชอบ Silent Hill แบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างชอบให้เกมเกิดขึ้นในเมือง Silent Hill เท่านั้น หรือจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ ขอแค่ให้คงแก่นสารความเป็น Silent Hill เอาไว้ก็พอ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมอ่านกันบ้างนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ และทุกการสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือการสมัครสมาชิกเป็นพลเมืองชาว Raccoon City กันนะครับ และถ้าคุณรักและคลั่งไคล้ Silent Hill ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์แบบนี้ จากช่องของเราที่ Raccoon Broadcast กันนะครับ